แล้วนะ ปึ๊บเอ้ยอืมล็อก นี่ไงเรียบร้อยแตกหนึ่ง เกินไปว่าไอ้สัตว์เออ อืมมงแตกโอ้โหอุ้ยไอ้เชี่ยตายโอ้โอ้คิวกูเอ้ยได้ว่ะ เฮ้ย นี่มันควันนี่ว่ะเห็นควันแล้วนึกถึง Smokebux ร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี บวก pass และจำหน่ายไก่ตันและยังมีกล่องสุ่ม Robux ด้วยนะครับ แล้วก็รับกดผล game pass เนี่ย rate สิบห้าเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย Kaws Bux ร้านบริการกดผลและ game pass rate สิบห้า และเท่านั้นยังไม่พอยังมีรับกดของ limited ด้วยนะครับ ก็ร้านเพิ่งเปิดใหม่นะครับ อย่าลืมไปใช้บริการด้วยลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ คือทุกคนครับหลังจากที่พี่ได้ลงคลิปเล่นผลบิ๊กมัมไปเนี่ย คือคลิปที่แล้วเนี่ยแบบโคตรมันเลยนะ ผมว่าแบบฆ่าได้บ้างตายบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่แย่ที่สุดนะครับผมมันก็คือค่าหัวผมตกเว้ยดูดิ จาก สามสิบ เอ็ม เหลือ ยี่สิบเก้า เอ็ม โอ้โห ตอนนั้นที่ที่ผมไปเล่นอ่ะผลบิ๊กมัมอ่ะคือแบบตกหนักมากเพราะว่าโดนลุมนะเออหวังว่าคลิปนี้ผมจะไม่โดนลุมนะ ถ้าโดนลุมผมก็คงต้องหนีนะ คงจะไม่แบบไปบวกโง่ๆให้ตายอ่ะ เข้าใจปะโอเคครับผมว่าสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยพี่ก็จะกลับมาเล่นสายดาบเหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันเล่นง่ายนะครับเออนั่นแหละกูอยากเล่น โอเค ก็สำหรับดาบวันนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นเป็นดาบที่แบบอยู่ในระดับความกากนะ แต่ว่าคุณภาพมันอะเวลาเอาไปใช้อะ พี วี พี อะแม่งโคตรแรงเลย มันชื่อโซเคน นี่เอ้ยมันก็ไม่ได้กากนะ มันก็อยู่ในระดับแรงนี่หว่าผมนึกว่ามันแบบกากมากนะ คือส่วนใหญ่ไอโซเคนเนี่ยไออาวุธเนี้ยมันจะมันจะชอบเล่นกับพวกแบบสายปืนใช่ไหมสายปืนสายผลอะไรแบบเนี้ยแบบว่ามันเป็นอาวุธ stun นะครับคล้ายๆโพอะแต่ผมว่าอันนี้ดีกว่าเพราะว่ามัน cooldown ได้แบบเร็วไง แล้วส่วนผลเนี่ยผมจะเล่นเป็นผลมืดเหมือนเดิมนะมันเล่นง่าย แล้วก็มันก็แหลกด้วยมันทำให้เกมกากนะผลมืดแต่กูก็จะเล่นอยู่ดีนะเพราะมันเล่นง่ายเออโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่ขอคนละสามร้อยไลค์เลยแล้วกันนะ ไปสมัครอีเมลพ่ออีเมลแม่มาแล้วกันนะเหมือนเดิมนะครับน้อง ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าสามร้อยไลค์คลิปที่แล้วยังถึงไอ้สามร้อยไลค์อ่ะไอ้คลิปผลบิ๊กมัมอ่ะสามร้อยไลค์ได้คลิปนี้ทำไมจะสามร้อยไลค์ไม่ได้อ่ะครับ แค่กดไลค์กดติดตามก็ได้ คือผมอยากจะสามหมื่นเร็วๆเหมือนกันนะก็เดือนนี้เป็นเดือนเกิดผมนะเผื่อทุกคนยังไม่รู้แต่ผมยังไม่บอกแล้วกันว่าวันเกิดผมเนี่ยวันไหนนะโอเคทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยวันนี้นะพี่จะต้องกลับมาค่าหัว สามสิบ เอ็ม เหมือนเดิมให้ได้นะ โดยใช้ไออาวุธโซเคนนี่แหละบอกเลยว่าเห็นมันดูแบบกากๆแล้วแต่ว่ามันโคตรดีนะ เดี๋ยวรายแรก เฮ้ยเฮ้ยโดนเปิดเกินไปเปล่าไอ้หนู ไอ้หนูเล่นผลสั้น เล่นเผ่าโกงด้วยไม่เป็นไร สู้ได้ผมว่าผมสู้ได้ผมมั่นใจ ไอ้นี่มันไม่ได้ตึงนะ เดี๋ยวผม ดูดูดู ดู step พี่เดี๋ยวดู step พี่นะ ปึ๊บ ล็อกปึ๊บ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 นี่นี่ combo งงงง งง งงเอ้ยมันหลบได้ไงเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยมัน cooldown เร็วมากเลยนะแป๊บเดียว skill Z มาแล้วนะ ปึ๊บเอ้ยอืมล็อก นี่ไงเรียบร้อยแตกหนึ่ง เฮียโคตรโกงอ่ะเอามาทำเป็นสายดาบอ่ะอ้าวเอาเหรอไอ้หนู เอาเหรอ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 นี่ไงแตกแตก โอ้อย่าอย่าอย่าไม่เอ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 าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพอใจบอกสองคนเฮ้ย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  เฮ้ย มันเหมือนมันเหมือนใช้แบบพวก auto click เลยนะครับ เฮ้ยดูดิทำไมมันตีไกลยังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไอเชี่ยมันตีโคตรไกล เฮ้ยโปรดีว่ะไอ้สัตว์เอ้ยโอ้มึง อย่ายุ่งกับกูไอ้ เกินไปว่ะไอ้สัตว์เอ้ย คลิปนี้กูว่ากูจะไม่เสียค่าหัวแล้วนะโอ้โห เมื่อกี้นี้เจอโปร แบบไม่ไม่ไม่ดีเลยอ่ะผมอุตส่าห์ว่าจะไม่เสียแล้วนะ เฮ้ยแต่ว่าเซิร์ฟนี้ผมว่านัวว่ะ สู้ใครได้มั่งเนี่ย เฮ้ยโอ้โห อืมมงแตกโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้แล้วเมื่อกี้นี้ โอ้โหโอ้ชิต อันตรายมากนะตอนนี้ อันตรายมากอันตรายมากอืมเอาแค่นี้ไปก่อนเราเราเราชัวร์นะเราเราชัวร์นะ ผมไม่อยากผมไม่อยากแบบล็อกไง เดี๋ยวตาย ใจเย็นใจเย็นต้องค่อยๆเล่นนะต้องค่อยๆเล่นนั่นไงกูว่าแล้ว อุ้ยไอเชี่ยตายโอ้โอ้ เชี่ยกูแพ้มันได้ไงวะ อุ้ยแค้นมากผมแค้นมากตอนนี้ มาใหม่ดิมา กูแค้นมึงมากเลยมึงรู้ตัวปะ อุ้ยมันเอาอีกแล้วคอมโบมันสุดยอดเหรอ ของมันโกงทั้งหมดเลยเนี่ย มา ผมต้องใจเย็นๆหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวมันพลาดเดี๋ยวมันพลาดเอ้ยเดี๋ยวมันรอดได้ไง พาไปพาไป อืม นี่ไงมงไว้ก่อนมงไว้ก่อน เฮ้ยรอบแรกไม่น่าพลาดแล้วผมแบบก็จะชนะอยู่แล้ว ต้องระวังนะระวังนะน้ำแข็งผมว่า skill น้ำแข็งมันน่าจะมาละอ่าฮะโดนกูหลอกไปโดนกูหลอกครับโดนกูหลอกโดนกูหลอกโดนกูหลอก นี่ไงโดนกูหลอกนะครับ เฮ้ยไอเชี่ยคิวกูเอ้ยได้ว่ะได้ว่ะ มารีนสามตัวต้องเอาสักตัวแล้วว่ะมา ต้องเอาสักตัวว่ะต้องเอาสักตัว ต้องเอาสักตัวต้องผมบอกแล้วต้องเอาสักตัว อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง นี่ไงนี่ไง ผมเอาคืนครับผมเอาคืนผมเอาคืน เฮ้ยโดนว่ะโคตรแม่นไอเปอร์โคตรแม่นไอเปอร์โคตรแม่นเลย มาน้องขอสู้หนึ่งหนึ่งนะคนอื่นอย่ากวน โอเคปับปับ อื นี่ไงล็อกได้ไงไม่รู้ งงเหมือนกันเรียบร้อยครับจบภายใน combo เดียวโอ้โห บางทีเซิร์ฟอื่นมันก็นัวเกินนะครับ มันนัวเกินแล้วแบบผมเล่นหนึ่งหนึ่งไม่ได้อาวุธเนี้ยเดี๋ยวอาวุธ skill มันแค่เนี้ยทุกคน เนี่ย อ๋อเฮ้ยกูกำลังสาธิตให้กูพูดให้จบก่อนน้องใจเย็นดิ แต่นี่คนแบบเล่นฮิตผลน้ำแข็งกันนะผลน้ำแข็งผลมังกร โอ้ยเชี่ยทูชิตะโอ้สายดาบด้วยอ๋อเชด โอ้ย วิ่งไปโดนเองเฉย แต่ละเซิร์ฟทำกูจะเป็นไมเกรน อ๋อ ขอโทษครับคนดู นี่ล็อกได้แล้ว บังเอ้ยไม่โดนได้ไงโอ้โหแต่แต่ก็ดีแล้วที่ไม่โดนน้ำแข็งนะ โดนแล้ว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 เออโอ้โหกว่าจะได้แบบเหนื่อย ให้มันได้งี้ต้องเป็นเซิร์ฟที่แบบออกมาหนึ่งหนึ่งแบบชิวๆหรือแบบ หนึ่งถึงสองคนก็ได้แบบไม่ลุมมากอันนั้นแบบนัวเกินนัวไม่รู้เรื่องเลยอะ เซิร์ฟนี้สักตัวสองตัวเอา เอาเป้าเอาป้าน้องเอาไหมครับ ต้องเอาแล้วล่ะอ่าโอเค โอ้ยอย่าวันฉูดนะพอเฮ้ยเคนค้าง อุ้ยโดนสักที นี่ไงเอาแค่นี้ไปก่อนเอาแค่นี้ไปก่อน ถือเป็นการเสิร์ฟพิธีได้ดีนะ ดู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 ปั๊บปั๊บปั๊บ
Nope.
โอ้ยล็อกไม่ได้ว่ะผมนึกว่าจะล็อกได้ เฮ้ยทำไมเลือดกูเหลือแค่นี้วะเนี่ย ไม่ได้ดูเลือดตัวเองเลย ค่อยๆเข้าดีกว่า อันตรายมาก เฮ้ยทำไมดูดไม่โดน เอ้า เฉยไม่ดูเลือดตัวเองไงตอนนี้มงไปก่อนมงไปก่อน ดูดไม่ได้ก็ถอยดูดไม่ได้ก็ถอยแค่นั้นแหละ โอ้โห เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยผมโดนอีกสอง skill นี่ผมตายได้เลยนะ ล็อกก่อนแล้วกัน เอ้าทำไมกด skill ไม่ติดโอ้โหสุดยอด เฮ้ยทำไมผมจะตายเนี่ย งงนะครับ เอาชัวร์ดีกว่าเอาเลือดสักห้าพัน โอ้ย กูยังไม่ทันเลือดห้าพันเลยโอ้โหโดนต่อโดนรัวเลย ยานั่นไงจุดจบผมมาแล้วจุดจบผมมาแล้วอู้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 โดนลัดไม่พออืมกูต้องโดนล่าต่อสินะ สุดยอด ทำไมกูต้องมาเป็นแพะรับบาปให้พวกมึงด้วย นี่ไงนี่ไง บางอาจแย่งคิวไปเอามาเอาค่าหัวคืนมาแค่นั้นแหละผมว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วครับผมคลิปนี้พี่ก็ขอคนละสามร้อยไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคลิปนี้ผมแบบโคตรปวดหัว ไม่ต่างอะไรจากคลิปที่แล้วเลยแต่คลิปนี้แม่งก็ปวดหัวเหมือนกันนะแบบขอคนละสามร้อยไลค์เลยเพื่อแบบรักษาอาการพี่นะเดี๋ยวพี่จะเป็นโรคเอ่อแล้วเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวต้องให้หมอแจ็คมารักษา <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็คำพูดคำจาไหนที่มันไม่ดีก็อย่าเอาไปใช้นะครับทุกคนโอเคผมไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บมั่ว
ก็มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวอิสริยา เฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆรักใครสักคนฉันเป็นเจ้าชาย ของเธอ ในใจของฉันมีแต่เธอเท่านั้น